เราจะไปตรวจโควิดกันจ้ะ ใส่แมสสองชั้นนะจ๊ะ เนี่ยสองชั้นแต่คือจะหายใจไม่ออกแล้วหนึ่ง ใหญ่เท่ามืออ่ะ คือแบบใหญ่ได้ใจ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบแท็บไปแล้วนะคะในช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะหน้าสดอีกแล้ว ซึ่งเราจะไปตรวจโควิดกันจ้ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปตรวจโควิด แล้วมารอรู้ผลกับแท็บไปเลยนะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็จะบอกเลยว่าเป็น one or two day with Tabbii นะคะก็คือใช้ชีวิตอยู่กับแท็บเลย ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วค่ะ เรานัดคุณหมอไว้ตอนบ่ายสองเนาะ โดยเราจะไปตรวจที่โรงพยาบาลเมดพาร์คนะคะ ซึ่งเป็นการนัดแล้วก็เข้าไปตรวจที่โรงพยาบาลเนาะ เดี๋ยวไปดูกันจ้ะ จะเป็นไงตื่นเต้นมาก หน้าก็คือมาร์กหน้ามาหนึ่งนะคะ คือมันว้าวมาก แล้วคือไม่มีแต่งหน้าเลยตื่นเต้นไหมคะคุณโอ๊ค
อืมตื่นเต้นมาก
ต้องบอกอย่างนี้นะคะ คุณโอ๊คเคยตรวจแล้วนะจ๊ะ แท็บอะยังไม่เคยตรวจนะ เพราะว่ารอบที่แล้วก็คือกักตัวอยู่บ้านเลยเหมือนกัน เพราะว่าเป็นคนเหมือนแบบแอบกลัวมากอะแต่เราก็จะมีตัวโปรดของเราตลอดเวลาที่แท็บพกไปทุกที่เลยนะคะ ก็คือ Touch Lab นะคะ ตัวนี้เป็นแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่หอมที่สุดนะคะ ตัวนี้นะคะเขาใช้น้ำหอมของแบรนด์คามาคาเมะนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์น้ำหอมชั้นนำ ซึ่งจะให้กลิ่นหอมยาวนาน สามถึงห้า ชั่วโมงไปเลยจ้ะ แล้วก็ยังมี argan oil และวิตามิน อี นะคะ ช่วยให้มือนุ่มมากๆเลย แล้วก็ไม่แพ้ด้วยนะคะ มี สาม กลิ่น สาม สีนะจ๊ะ สีเหลือง สีขาว สีชมพูนะคะ สีเหลืองก็คือ French Vanilla นะคะ สีขาวก็คือ Cotton Cinnamon แล้วก็สีชมพูคือ Rose Tea จ้า อ่ะ ไปจัดกันได้นะคะ ตรงนี้จ้า อ๋อ ตัวนี้เป็น Food Grade นะคะ ใช้ได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่จ้า ปลอดภัยแน่นอน
A few moments later.
ถึงแล้วนะคะ โรงพยาบาลที่เรามาตรวจกันในวันนี้ก็คือเมดพาร์คนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งอยากให้ดูว่าใส่แมสสองชั้นนะจ๊ะ เนี่ยสองชั้นแต่คือจะหายใจไม่ออกแล้วหนึ่ง คือจะพกแอลกอฮอล์แล้วก็ใส่แมสสองชั้นทั้งคู่นะคะ ซึ่งเรามาตรวจวันนี้ สี่พัน บาท อาจจะใช้กล้องมือถือนะคะ ต่อจากนี้ไม่ได้ใช้กล้องแบบดีๆแล้ว เพราะว่าเกรงใจคนอื่นด้วย ถึงเราจะไม่ได้ถ่ายติดคนอื่น แต่ว่าแบบถือกล้องเข้าไปเขาก็จะ feel uncomfortable เนาะ ไปตรวจกันจ้ะ
จักรจีมาก ขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็ตรวจเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งคุณโอก็ได้ถ่ายคลิปเอาไว้นะคะเออ <laughs> เป็นผู้เพราะว่าแท็บลืมเข้าไปปุ๊บเราก็แบบเปิดหน้ากากแท็บเป็นคนแบบ panic ใช่ไหมรีบเปิดแล้วก็รีบปิด เดี๋ยวผลตรวจจะออกภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ ก็คือตรวจก็ไม่เจ็บเนาะแบบง่ายๆ สบายๆเนาะ
จักรจีอ่ะ
อืมจักรจีทุกคนก็คือไม่ต้องเกรงนะจ๊ะอ่ะตอนนี้นะคะ ตื่นแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวกำลังจะไปล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ทำกับข้าวอะไรอย่างกินเนาะคือสภาพก็คือไม่ไหวใส่แว่นหัวเละเยินมาก โอเคจ้าไปกินข้าวกัน อ่า เสร็จแล้วนะคะ มาดูว่าคุณโอ๊คกำลังเตรียมอะไรกันอยู่นะคะ
นี่แกงจืดเต้าหู้หมูสับใช่ไหมแล้วอันนี้ก็จะเป็นสุกี้
อ่านี่นะคะ ตอนนี้คุณโอ๊คก็เอาผักกาดขาวนะคะกับผักบุ้งอ่ะใส่ลงไปแล้ว ซึ่งน้ำซุปเราใช้แค่นี้จ้ะรสดีนะจ๊ะ <laughs> แล้วก็ใส่รากผักชีกับรากต้นหอมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ส่วนอันนี้ก็คือแกงจืดเต้าหู้หมูสับเนาะ ก็คือใส่เหมือนกันเลย ก็คือรสดี แล้วก็หมูสับ แล้วก็ผักกาดขาวนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาใส่อะไรต่อจ้ะ
เต้าหู้
สภาพก็คืออยู่บ้านสุดๆ อ่ามาแล้วนะคะ อาหารในวันนี้ซึ่งมีแบบแตกแตนมากเลยนะคะอ่ะเมนูหลักของเราในวันนี้นะคะ ก็คือปูตัวนี้ต้องบอกเลยให้ดูใหญ่กว่าหน้า ตัวนี้ก็คือตัวละโลกว่านะคะ เป็นปูยักษ์เนาะเป็นปูเนื้อด้วย สั่งมาจากภัตตาคารชื่อดังที่แบบเป็นร้านในตำนานร้านโปรดของปูผัดผงกะหรี่นั่นก็คือ ร้านสามย่านซีฟู้ดนั่นเอง เคยกินไหมร้านนี้
ไม่เคย
เออคุณพ่อสั่งมาให้นะคะ เห็นกักตัวก็สงสารอยากให้กักไขมันไปด้วยเลย <laughs> อ่ะแล้วก็มีเมนูสุกี้นะคะ ซึ่งแบบจัดเต็มมากๆ มีหมูคุโรบุตะฝั่งนี้นะคะ แล้วก็จะมีลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นกุ้งนะคะ แล้วก็มีเต้าหู้ปลายตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีผักที่เราใส่เข้าไปแล้วเนาะ แล้วคุณพ่อก็ได้แถมข้าวผัดปูมาให้ด้วยนะคะอ่ะเราจะมาแบ่งกัน มา เราจะมาลองกินข้าวผัดปูก่อนคำแรก
อืม อร่อยมาก
เราจะให้ดูนะคะ ขาปู เดี๋ยวให้คุณโอ๊คเออกล้ามปูเดี๋ยวให้คุณโอ๊คแบบหยิบขึ้นมา
กล้ามปู
จริงๆเราควรจะกินสุกี้ก่อนป่ะ แต่ว่าเราก็แบบแอบอยากกินอันนี้ก่อนอะถึงรู้ว่ามันมือจะเลอะแต่เราก็ทำใจไม่ได้
อือฮึ
ที่จะต้องไม่กินอันนี้ก่อนเนาะ
ดูสิ โอ้ยแต่ดูของคุณแท็บ
โอ้ ใหญ่เท่ามืออะ
อันนี้คือการกักตัว
อันนี้คือการกักตัวของ Tabbii นะคะ ซึ่ง รู้แหละ คุณพ่อเป็นห่วง <laughs> คุณพ่อคิดถึง
คุณพ่อคิดถึง
ต้องบอกอย่างนี้นะคะ ปูผัดผงกะหรี่ของสามย่านซีฟู้ดเนี่ยก็คือปูผัดผงกะหรี่ในตำนานเนาะ คือแบบใหญ่ได้ใจ สุด
ดีมาก
เราก็จะกินข้าวผัดปูกับผงกะหรี่นะฮะที่ได้มา ให้ดูเนื้อผงกะหรี่ก็คือแบบนิ่มๆ แล้วก็แบบฉ่ำๆนะ
อืม อร่อยมากร้านเนี้ย
อืมน่ารักที่สุดฟินมาก เชื่อว่าผลโควิดของเราอ่ะจะออกในเย็นนี้นะฮะเนาะแทบอะไปตรวจหลังจากที่ไม่ได้เจอใครเก็บตัวมาประมาณสิบวันแล้ว
อือฮึ
แต่โชคดีช่วงที่แบบระบาดกันอะเยอะๆอะเราไม่ค่อยได้เที่ยวเนาะช่วงนั้น
อืมเราดันไปอยู่ในนี้ไงคลิป vlog พัทยา
ใช่ vlog พัทยานะคะ ก็ย้อนกลับไปดูได้นะฮะ อันนั้นก็คือไปบ้านส่วนตัวของแท็บแล้วก็จัดวันเกิดเซอร์ไพรส์ให้คุณโอ๊คถ้าใครอยากจะดูนะฮะเซอร์ไพรส์คุณโอ๊คยังไงอะ
ย้อนกลับมา
ย้อนกลับไปจ้า ใครที่อยากจะแบบโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยช่วงเนี้ยถ้าเกิดเป็นเหมือนแบบ local อ่ะแท็บก็พยายามจะช่วยเนาะ แต่ก็คือผัดผงกะหรี่ที่ติดอยู่ข้างในก็ฟินสุดแล้ว ปูในข้าวผัดก็คือจึ้งเหมือนกันให้ดู
ดูดิมาเป็นกันเชียงเลยอะ
อืม มาเป็นกันเชียง
มา อืม
อือหือ
ตายได้เลย
เราจะกินสุกี้ค่ะ ผักก็คือเรียบร้อยแล้วตอนนี้
กลายเป็นซุปแล้ว
เราจะใส่ เห็ดเข็มทองลงไปค่ะ กินแบบผักเน้นๆ จิ้มน้ำจิ้ม เวลาได้กินผักเรารู้สึกดี อันนี้ก็คือเมนูสำหรับคนกักตัวที่แท้ทรู หมูเด้ง
หมูเด้งใช่ไหมไหนอ่ะ
จะทำผัดกะเพราหมูเด้ง จะมาทำสุกี้หมูเด้ง หรือจะทำแบบผัดพริกเผาหมูเด้งอะไรก็ได้หมด
อ่ะได้ชิมสิ
อืมอร่อย อยากให้เพื่อนๆแบบกักตัวจริงๆนะช่วงเนี้ยเพราะว่ามันอันตรายจริงๆค่ะ
เออสำหรับคนที่กักตัวแล้วอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยเดี๋ยวเวลากักตัวทำอะไรกันอ่ะ ผมอยากรู้มาก
ใช่ใช่
มีกิจกรรมอะไรแบบเออกักตัวคนเดียวหรือกักตัวกับแฟนหรือกักตัวกับครอบครัวไหนลอง list มาดูว่าทำอะไรกันบ้างแต่ในช่วงนี้ก็คือการที่เรา save ตัวเองคือแบบ save คนอื่นรอบข้างตัวเราด้วย
ใช่
แล้วโดยเฉพาะแบบว่าคนที่มีผู้สูงอายุหรือว่าคนที่แบบมีโรคทางเดินหายใจนี่คือแบบโหอันตรายมากๆเลย
อืม
เรางดสนุกสักเดือนหนึ่งแต่ว่าก็คือแบบช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้เขาสูงมากเลย
เรามาลองนี้ดีกว่า เต้าหู้ปลายี่ห้อนี้ดีไหม เด็ดอยู่ อีกน้ำจิ้มที่เราใช้นะ ชื่อโคคาจังอะไรก็ไม่รู้อะเออ อันนี้ก็จะออกรสหวานๆหน่อยไม่ค่อยเผ็ด คือลองทุกยี่ห้อแล้วก็มาบอกว่าเป็นยังไง ถ้าเป็นพันท้ายจะเผ็ดนิดนึง เราจะพักเมนูปูของเราไว้ก่อนนะฮะ
กินเกือบหมดอ่ะ
กินเกือบหมดแล้วจ้ะ เอาใจคุณโอ๊คเขาหน่อยมีหมูเด้ง
อือหือ
หมูเด้งอร่อยมาก คือปรุงได้พอดี ถ้าจะสั่งก็เขียนว่าหมูบะช่อ ซี พี ไม่ว่าจะใส่มาม่าใส่ซุปอะไรเงี้ยก็อร่อยดี
น่าใส่มาม่ามากเลยถ้าใคร
ก็ถูกนะ ประมาณ หกสิบห้า บาท สองร้อย กรัม จิ้มน้ำจิ้มแบบจุกๆ หรอ ตอนนี้ทำคอนเทนต์อยู่ในบ้านก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ก็คือต้องแบบพยายาม save นิดนึงอ่ะ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ก็ฝากกด subscribe แบบนิดนึง แล้วคุณจะได้ดูวิดีโอแบบเฮฮาปาร์ตี้ปาจิงโกะน่ารัก อะไรอย่างนี้
อืม
ทุกแนวค่ะ มีทุกแนวแล้วแต่อารมณ์
แล้วก็อย่าลืม Facebook Page ของเขาด้วยนะครับผมแล้วก็ Instagram จะได้ดูแบบว่าโอเคคอนเทนต์ที่แตกต่างแล้วก็รูปภาพของ
ใช่
Tabbii แล้วก็แบบ story ไลฟ์สไตล์ของเขาเขาทำอะไรวันๆหนึ่ง
อืม ดูออกแหละว่าปั้นหลัวสำเร็จแล้ว นางได้เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวแล้วค่ะ เพราะว่าพูดคล่องกว่าแท็บอีกจ้า แย่งพูดด้วยกะจะพูดอยู่ อยู่ดีๆแย่งพูดซะงั้น สำหรับใครนะคะที่ต้องการดูแลสุขภาพ ออกไปไหนก็อย่าลืมพกแอลกอฮอล์นะคะ Touch Lab แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผสม argan oil และ
ออยและวิตามิน อี แล้วก็มีส่วนผสมของน้ำหอมจากคามาคาเมะด้วยนะครับผมมีให้เลือกถึงสามกลิ่นเลยกลิ่น French Vanilla Rose Tea Cotton Cinnamon กลิ่นนี้ติดทนนาน
อ่า อ่ะ
สามถึงห้าชั่วโมงนะครับผมไปดูได้เลยครับผมไปสั่งได้เลยรายละเอียดตรงนี้
ตรงไอจีนี้ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้ขายดีมากๆ ระวังของหมดนะจ๊ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยไปเช็คกันได้นะจ๊ะในเพจ โอเค เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นผลกันว่าจะเป็นยังไง จะติดหรือจะรอด อ่ะ นี่ก็คือห้องเล็กๆของเรานะคะ ซึ่งมีสองห้องนอนนะคะ ตอนนี้คุณโอ๊คก็ยังกินแบบใจจดใจจ่อนะจ๊ะ ซึ่งก็รอผลไปด้วยใช่ไหมคะคุณโอ๊ค
ใช่ครับ
<laughs> รอมาหนึ่งวันยังไม่ได้อีเมลอะไรทั้งสิ้น อ่า ตอนนี้เราก็ดูเรื่อง Arrow นะคะ สนุกมาก ซึ่งผลก็อาจจะยังไม่ได้คืนนี้นะคะ เราอาจจะได้พรุ่งนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูตอนได้ผลกันเลยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้จะดูซีรีส์แล้วจ้า อ่ะ ตอนนี้นะคะ ผลตรวจก็ออกแล้วนะคะ ซึ่งผลตรวจออกมาว่า แปะ ไม่ติดนะคะ ซึ่งเราก็กักตัวครบกี่วันแล้วคะคุณโอ๊ค สิบสี่ แล้วเนาะ ซึ่งจริงๆเราไม่ได้มีความเสี่ยงนะ แต่ว่าอยากกักตัวเพื่อให้มีความชัวร์ เวลาไปอยู่กับพ่อแม่แล้วอ่ะจะได้ปลอดภัยนะจ๊ะ ซึ่งหลังจากนี้ก็คือก็คงจะอยู่แต่บ้านหรือคอนโดอย่างเงี้ย ก็ทำคอนเทนต์อย่างนี้ไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะ ตอนนี้ก็คือเก็บกระเป๋าเรียบร้อย กลับบ้าน <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ได้ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ไปนะคะ บ๊ายบาย